กราบสวัสดีพี่ๆ FC กุมารทองเมืองพะเยาทุกท่านนะครับผม มาพบกันอีกเช่นเคยครับกับพระเครื่องเครื่องรางของขลังนะครับกับผมกุมารทองเมืองพะเยานะครับ EP นี้มาจัดโปรโมชั่นพิเศษนะครับ เอาองค์ละ300 บาทนะครับเดี๋ยวจะมีโปรโมชั่นพิเศษคอยติดตามกันไว้นะครับองค์ละ300นะครับ จะมีพระมาลงทุกวันนะครับวันละ 3-4 รอบนะครับวันละ 3-4 รอบนะครับองค์ละ300 บาทนะครับจะส่งฟรีนะครับเอาคนที่พร้อมโอนนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมแล้วกันนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาครับมาชมองค์ที่1นะครับ องค์ที่1ครับเป็นพระท่ากระดานสนิมแดงนะครับ องค์นี้ไข่สวยนะครับไข่สวยๆครับสนิมแดงๆนะครับสนิมแดงๆนะครับ300นะครับองค์ที่1นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตซูมอีกนิดนึงนะครับ300 บาทนะครับอันนี้องค์ที่1นะครับผม ต่อไปนะครับองค์ที่2นะครับ องค์ที่2ครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ต่อไปองค์ที่3นะครับเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับ เนื้อสวยนะครับเนื้อสวยนะครับด้านหลังจะแตกลายแบบนี้เลยนะครับเอาคนที่พร้อมโอนนะครับเอาคนที่พร้อมโอนนะครับ300 บาทนะครับอันนี้องค์ที่3นะครับ ต่อไปองค์ที่4ครับองค์ที่4นะครับ เดี๋ยวมีพระสวยๆมาให้รับชมกันทุกวันนะครับเอาองค์ละ300นะครับองค์ที่4นะครับ ต่อไปองค์ที่5นะครับ องค์ที่5นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับวัดเขาบันไดอิฐครับ เหรียญหลวงพ่อแดงนะครับเลี่ยมจับขอบนะครับเลี่ยมจับขอบ สวยงามนะครับสวยงามนะครับ ถูกใจแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่6นะครับ องค์ที่6นะครับเป็นพระชัยวัดหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับ ลงชาติเก่านะครับ ลงชาติเก่านะครับองค์นี้เอา300นะครับ องค์ที่6นะครับต่อไปองค์ที่7นะครับเป็นเหรียญคุณแม่บุญเรือนตรงบุญเติมนะครับ อันนี้องค์ที่7ครับผม อันนี้องค์ที่7ครับ300 บาทนะครับ ต่อไปองค์ที่8นะครับเป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ พระปิดตาหลวงพ่อแก้ว300ต่อไปองค์ที่10 องค์ที่8แล้วก็อันนี้องค์ที่9นะครับเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมครับ องค์ที่9ครับผม300ส่งฟรีนะครับ EP นี้นะครับ ต่อไปองค์ที่10ครับเป็นพระนอนกุเจดีย์เล็กครับพระนอนกุเจดีย์เล็ก อันนี้องค์ที่10ครับผม ต่อไปองค์ที่11ครับ อันนี้องค์ที่11นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่12นะครับเป็น รูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับอันนี้องค์ที่12ครับ องค์ที่12นะครับต่อไปองค์ที่13ครับ เป็นพระร่วงนะครับอันนี้องค์ที่13นะครับ ต่อไปองค์ที่14นะครับจะเป็น พระสมเด็จครับ นี่ฮะ พิมพ์ใหญ่นะครับเนื้อสวยๆครับ อันนี้องค์ที่14นะครับ ต่อไปองค์ที่15ครับเป็นเหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับ เหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับมาก่อนได้ก่อนเลยนะครับ ต่อไปองค์ที่16ครับ อันนี้องค์ที่16นะครับ ชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนแอดไลน์มาได้เลยนะครับ0979566370นะครับ เบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับต่อไปองค์ที่17นะครับ อันนี้องค์ที่17ครับ ต่อไปองค์ที่18นะครับเป็นพระปิดตายันยุ่งนะครับ อันนี้องค์ที่18ต่อไปองค์ที่19นะครับเป็นพระ สมเด็จวัดระฆังนะครับเนื้อเขียวมอยครับ องค์ที่19นะครับผม ต่อไปองค์ที่20นะครับพระปิดตาสายใต้นะครับ อันนี้องค์ที่20นะครับ เอา300 บาทนะครับชอบองค์ไหนถูกใจองค์ไหนก็แอดไลน์มาขอรูปเพิ่มเติมได้เลยนะครับ0979566370นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผม ขอบคุณครับ